ดีแล้ว เป็นยังไงคะ แซ่บ
แซ่บอยู่เว้ย ไอ้ลูก แบบนี้จัดบ่ เอาเลย
เอาบ่แอ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสาวใน พาแซ่บอีกแล้ว มื้อนี้สิพาบ่าวแอมากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าอีกแล้วพี่น้อง มา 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 มากินนำกัน เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านัวๆ เนี่ย ผักเครื่องเคียงเขาก็มีผักกาดจ้องลวก แล้วก็แคบหมูจ้า มา มา พี่น้อง ก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวในเด้อจ้าพี่น้อง เอา
เสียงกระเพนนี่พี่น้อง
สองคนเลย ขอซดน้ำก่อน
มาพี่น้องมา ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า
กุ้งนี่จ่งไว้ให้เจ้านะ สี่โต
จักผู้ใดแหละ นำกันนั่นล่ะ ลองดู
มันออกเค็มๆ ว่ะ ว่าบ่เค็มอะ ดีแล้ว เป็นยังไงคะ เบิ่งเส้นน่ะพี่น้อง <coughs> เอา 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 อย่าพาวเด้ เอา เอา เนี่ย กินจะได้ทำแซ่บอะ
แซ่บอยู่เว้ย ไอ้ลูก
ทางใครทางมัน
จี๊ดจ๊าดใช่ไหม แบบจี๊ดจ๊าดบ่
สูดแฮงบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวมันจะออกทางดัง
เอาเลย แคบหมูกะ
บ่มีหยังละ สองคนนี่ ยาตำกับข้าวปุ้นซาว อยากข้าวปุ้นซาวก็ตำอยู่นี่แหละพี่น้อง
ไปซื้อกะปิ
เจอเหรอ ใช่
ว่าซื้อกะปิหยังหนู
ใส่กะปิเนี่ย ไม่ใช่ บ่มีงบหลายกินแนวนี้แหละพี่น้อง กินอย่างอื่นก็ยอดวิวบ่ขึ้นเนาะ ปุ้นซาวนี่แหละ
จักซาวก็มา
ซาว
ซาวทุกวัน บอกว่า
สี่โตจังหวะแล้ว ใช่ไหม เอาบ่แอ เหลือตั้งแต่อันตำกับบ่พอแล้วล่ะพี่น้อง ใช่ไหม มันบ่แม่นข้าวปุ้นแห้งเลยจ้ะพี่น้อง ข้าวปุ้นเข่ง เข่งละ 15 บาท กินก็หยิบมาทางนั้น
เป็นเว้ย
มันให้แม่กินมันก็อยากกิน คนเดียวบ่แซ่บ
นี่ไง
มันราคามัน แล้วไว้ไหนด้วยอ่ะ แกงไว้ แกงหวาน
คันข้าวปุ้นแห้งบ้านเฮามันจะเป็นเส้นยังไงอะ แบบนี้ปะ
เป็นไง
เส้นใหญ่เหรอ
โอ้ ไปได้อยู่
กินกับหมดเดี๋ยวนี้ กินตัวนี้นะ มากินตัวนี้แล้ว
เอาปาก ในปาก ในปาก นี่เสีย
น้ำมันมาให้จะเข้าคลิปนำ เอาเข้าเนาะ คนงามคนเขาจะคลิปนะ
อย่าปากอายเขา
เออ มี อ้าว น้ำมันคนไหนอะ ฮะ
ให้ FC ถามไหม
เดี๋ยวผู้บ่าวเขาเห็นเนาะ เบิ่งนำ โอ้โห ผักเราต้อง ลวกหลายพวก คือก่อเสียคุณสาวน้ำปลากับเพลงนึงเนาะ ผักกันดองมันบ่ได้ถิ่มหรอกพี่น้องค่ะ บ่หมด ล้างไว้แช่ตู้เย็น เอาไว้กินกับตำก็ได้ มันบ่ได้เสีย มันเป็นผักลวก โอ้ ผักตำลึงงามจ้ะ
ปะเด็กจักจางจักเข้มอยู่ กินได้หมด
เข้ม เป็นตาซดแท้ว่ะ น้ำปลาร้า อยากซาวตัวนี้อยู่ ย่านคนขี้เดียดมา
ซาวได้ไหม น่ะ
มือก็จับในนี้นะ เป็นตากินแน่เนาะ ซาวในนั้นก็ โอ๊ย จับมือไปจับอีหยัง แคบหมูฮะ เอาไปต้มน้ำก่อน
ต้มทำไมเนี่ย
ให้มันเปื่อย
แซ่บไปหน่อย มา ไปกินตำจำได้มาลูกพี่น้อง นี่แม่ก็ได้
มาแล้ว แซ่บเหรอ
มาจ้ะ
กินดู
เพิ่นบ่ให้ซื้อดอกพี่น้องเอ้ย คันมานะเพิ่นให้กิน คันเฮากินเพิ่นนะ
เอาไว้ให้เขากิน
ซื้อเอง
อ่ะพี่น้อง เหลือแต่น้ำปลาร้า โอ้ย ขอซดก่อน คำสุดท้าย
ได้
เหลือแต่น้ำปลาร้ากับผักกาดจ่องนี่พี่น้อง เดี๋ยวสาวในล้างแล้วก็เก็บไปแช่ตู้เย็นคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง อ่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวในหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง อ่ะ กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า